ยิ่งคุณอ้อนวอนมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งไร้ค่ามากเท่านั้นครับ อย่าอ้อนวอนครับ อย่าไปหาเขาถึงที่ครับ เวลาคุณไปหาเขาถึงบ้าน แล้วเขาไม่ออกมาพบหน้าของคุณคุณจะเฟลเอามากๆอย่าอ้อนวอน หรืออย่าไปหาเขาถึงที่ครับแต่ให้ทำอะไรครับ เวลาได้คุยกับแฟนเก่า ให้คุณยอมรับ ความคิดเห็น ของเขา ในอดีตครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่าอีกครั้งครับ สิ่งที่คุณต้องพูดกันเลยครับอืม ตอนนั้นเนี่ย น่าขำมากเลยนะที่เราทะเลาะกันที่เราถึงกับเลิกกันทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนั้น ความคิดของคุณเนี่ย มันก็เป็นความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็เราสองคนก็ยังมีความเอาชนะซึ่งกันและกัน ซึ่งตอนหลังเนี่ยฉันก็มาตกผลึกได้ว่าเออคุณก็มีความคิดที่ดีเหมือนกันนะตอนนั้น มันเป็นความคิดที่ใช้ได้เลยทีเดียวหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับแต่ให้บอกว่าไอ้อดีตที่เราเคยทะเลาะกันเนี่ยไอ้ตอนนั้นเขาคิดถูกแล้วและเราก็คิดถูกแล้วเพียงแต่ว่าเราสองคนอาจจะเอ่อเอาชนะซึ่งกันและกัน สิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือการทลายกำแพงของเขาออกก่อน มันคือการทำลายกำแพงของเขาออกครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่ครูคมสอนอยู่ใน คอร์ส ยี่สิบเจ็ดวิธีกระตุ้นความอยากของแฟนนี่มันมีเรื่องนี้ มันมีกฎอันหนึ่งอะถ้าเกิดว่าอยากให้ใครเนี่ยนะครับโหยหาหิวกระหายในตัวของคุณ จงระวังอย่าไปกระทบความคิด ของคนอื่นหรือของแฟนของคุณเพราะมันคือสวิตช์ที่เป็นปราการด่านแรก หรือเป็นประตูสู่ความอยากทั้งปวง นะครับจริงๆแล้วคุณมีหน้าที่เดียวมีหน้าที่จุดๆๆถ้าคุณอยากให้หิวกระหายในตัวของคุณหรือลืมคุณไม่ได้คนเราเนี่ย ต้องการมีความรัก เพื่ออะไรครับ เพื่อ ตอบสนอง ความอยากของตนเองครับ คนเรามีความรักเพื่อต้องการตอบสนองความอยากของตนเองครับ แฟนเก่าอยากกลับมาหาคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณสามารถเป็นความสุขของเขาได้ครับ แฟนเก่าอยากกลับมาหาคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขาสามารถอวดคุณกับเพื่อนๆได้ครับ แฟนเก่าอยากกลับมาหาคุณเพราะเขารู้สึกว่าคนอื่นอิจฉาเขาถ้าเกิดว่า เขาได้กลับมาคบกับคุณครับ คือเขาต้องการมีคุณเนี่ยเพื่อตอบสนองความอยากของเขาเอง ทุกคนในโลกใบนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบสนองกิเลสของตัวเอง แต่ เขาจะต้องการเราก็ต่อเมื่อเขาไม่มีกำแพงครับ เขาไม่รู้สึกลบๆกับคุณครับเพราะอะไรครับ เพราะก่อนที่เขาจะเลือกคุณในชีวิตเขาจะต้องดูก่อนครับว่า เราเนี่ยเป็นสิ่งลบๆสำหรับความคิดของเขาหรือเปล่าครับ ระวังอย่าไปกระทบความคิด เพราะมันคือสวิตช์หรือเป็นปราการด่านแรก ความคิดของเขาเนี่ยมันเหมือนประตูครับตรงนี้เป็นเส้นกั้นบางๆครับ คุณอย่าไปกระทบความคิดของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งครับคือเวลาคุยเนี่ยให้บอกย้อนกลับไปว่าเนี่ยไอตอนนั้นเนี่ยเราต่างคนก็ต่างยังเติบโตกันแต่ก็ยังเติบโตกันไม่เท่าไหร่เราเลยพยายามเอาชนะซึ่งกันและกันซึ่งความคิดของคุณตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นความคิดที่ฉันรู้สึกว่ามันก็โอเค เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราต่างฝ่ายต่างอีโก้หรือใดๆก็ตามแต่ครับคือเป็นการพูดเพื่อยอมรับความคิด ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในคอร์สกระตุ้นกระตุ้นความอยากเนี่ยมันจะมีความลับอีกอย่างนึงครับ ถ้า ความคิดของเขารู้สึกว่า คุณเป็นบวกสำหรับเขา ความคิดเหล่านั้นจะเป็นตัวปลดเปลื้อง พวกเสื้อผ้าต่างๆของเขาออกครับ แต่เขาต้องรู้สึกว่าคุณเป็นบวกสำหรับชีวิตของเขาครับ ถ้าเขารู้สึกแบบนั้นความรู้สึกเหล่านั้นจะเป็นตัวปลดเปลื้อง ส่วนต่างๆของเขาออกครับ มีผู้ชายมาปรึกษาครูคมเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับแฟนเรื่องต่างๆพวกนี้ครูคมบอกเรื่องนี้ คุณต้องทำให้ความคิดของเขามองว่าเราเป็นบวกก่อนครับ ไม่ใช่มองว่าเราเป็นลบ ถ้าเขาไม่มีกำแพงเนี่ย สำหรับคุณ เขาจะรู้สึกดีอีกครั้งครับแต่เท่านี้เวลาคุยกับแฟนเก่าแล้วยังรื้อฟื้นถึงอดีตว่าเนี่ยคุณก็ผิดอย่างนั้นฉันดีอย่างนี้คุณไม่เห็นดีเหมือนกับเออตอนที่คุณพูดเลยนู่นนี่นั่นต่างๆมันก็จะทำให้กำแพงเนี่ยมีขึ้นมาอีกครับ พอมันมีกำแพงเนี่ย คนมันไม่กลับ เราต้องทำลายกำแพงครับ คุยเรื่องอะไรอีกครับถ้าอยากให้แฟนเก่ากลับมาคุณต้องจำไว้นะครับ ปลดกำแพงของเขาออกก่อน เพราะมันเป็นปราการด่านแรก ของทุกสิ่งถ้าคนยังคิดลบอยู่กับคุณต่อให้คุณพูดอะไรมันไม่ฟังต่อให้คุณพยายามซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับทำดีกับพ่อกับแม่ของเขาซื้อข้าวซื้อของต่างๆให้เท่าไหร่เขาไม่ฟัง เพราะอะไรครับคนมันคิดลบมันยังมีกำแพง ทำอะไรไปเขาก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยตอหลอดตอแหลนู่นนี่นั่นต่างๆครับ ผมเลิกกับแฟนเก่าได้หนึ่งเดือนแล้วครับตอนนี้โทรคุยกันนิดๆแล้วครับอ่ะ นี่แหละครับแต่ต้องปลดกำแพงออกนะครับ สมมุติว่าคุณคุยกับแฟนเก่าแต่เรื่องจิปาถะกินข้าวยังตื่นยังนอนยังเดี๋ยวสุดท้ายมันก็วนลูปกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ หน้าที่ของคุณคืออันแรกปลดกำแพงออกสิ่งที่เขารู้สึกว่ายังอยากโต้เถียงกับเราให้บอกว่าเนี่ยคุณคิดถูกแล้วแล้วผมก็คิดถูกแล้วเพียงแต่ว่ามันมันอาจจะมองกันคนละมุมแต่มันไม่ควรทะเลาะกันครับปลดกำแพงออกซะก่อนครับ